โอเค ใช่ไหม โอเคครับ ขอบคุณครับ เอาหมีมาเชิญเค้กนะครับ เชิญครับ เค้กมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญศิลปินนะครับ ทุกท่านที่มาร่วมงานพี่ตั๊กครับพี่ตั๊ก พี่ตั๊กพี่ตั๊กแล้วก็น้องใบเฟิร์นพี่จอยด้วยนะครับ พี่จอยพี่จอยเชิญครับพี่จอย น้องนันครับน้องนัน น้องนันด้วยนะครับ พี่ตั๊กเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ นะครับ เดี๋ยวเราร้องเพลง Happy Birthday กัน เราจะ Happy Birthday กันแบบสดๆ ช่วยกันร้อง ร่วมกันร้อง ฮะ น้องนันน้องนัน staff ดูน้องนันหน่อยเร็ว น้องนันเข้าห้องน้ำป่ะ น้องนัน นะดูเช็คในห้องน้ำสิ พี่จ่อยว่าไงฮะ staff เช็คน้องนันหน่อยครับผ่าน ขาดใครเอ่ยแม่ชื่นจะเชิญใครขึ้นอีกไหมครับ บนเวทีลุกออกเค้กด้วยกัน อะไรนะครับ ไม่เดี๋ยวให้ staff ดูอยู่ครับสักครู่หนึง
น้องนันแต่งตัวอยู่ใช่ไหมบอกน้องนันแต่งตัว
สักครู่ครับ staff เชิญครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารอน้องนันแป๊บนึง เจอไหมเดี๋ยว